กับแซลมอนปูม้าค่ะ
เยิ้มๆเลยเจ๊หนึ่งโหดูไข่ดิ
นี่ค่ะเยิ้มๆ คือน้ำลายแทน จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า อึ๊บ อืมเรียบร้อยค่ะ กับเมนูกั้งสุกนะคะบวกสามไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะบวกแซลมอนผลไม้รวมจ้า
โอ้
บวกผักรวมด้วยเลย จ้ะ ฉ่ำๆเลยนะคะกับกั้งสุกกระท้อนนะคะเมนูนี้มีลูกค้าสั่งบ่อยมากเลยค่ะออนไลน์ก็สั่งอันนี้สามร้อยบาทจ้าเรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
กระท้อนเราจะใช้เป็นกระท้อนห่อนะคะทองกำมะหยี่เนาะเนื้อเปลือกจะนุ่มแล้วก็เม็ดน้อยนะคะเวลายำจะได้ทานเนื้อเปลือกเยอะๆนะจ๊ะ จ้ะกับกั้งสุกนะคะบวกไข่ปลาบวกไข่แดงบวกไข่เยี่ยวม้านะคะอืม
โอ้โห
ปูไข่แน่นเลย เรามาเปิดบิลกับปูม้าแซลมอนนะคะปูม้าไข่
ดูหน่อย
ฉ่ำๆเลย
ทำไมหน้านี้ไข่เยอะจัง
เป็นหน้าปูปูไข่หน้านี้แหละจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
หน้าปูไข่ใช่ไหม
เผ็ดปกตินะคะ ปลาร้านี่ใส่ไม่ยั้งนะ ฉ่ำๆกันเลยหอมปลาร้ามาก ทำให้แม่ค้าหิวข้าวเลยจ้ะ <laughs> อะไรนะ สองร้อยบาทจ้า เป็นกั้งไข่นะลูกวันนี้
กั้งไข่แกะเปลือกแล้วจ้ะกินง่าย
กั้งสุกนะเป็นกั้งสุกไข่ จ้ะ
เมนูอะไรเอ่ยนี้
อันนี้ปูม้าแซลมอนจ้า เดี๋ยวต่อเลยค่ะ อีกหนึ่งบินก็ได้เลยค่ะรอเลยก็ได้จ้ะ
อยู่ในรอบ
เรียบร้อยค่ะ กับแซลมอนปูม้าค่ะ
เยิ้มๆเลยเจ๊หนึ่งโหดูไข่ดิ
นี่ค่ะเยิ้มๆ กลืนน้ำลายแทน จะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า
อ่ะลูกพี่เขาจ่ายตังค์นี่เป็นไข่แมงดานะคะชุดเล็กร้อยห้าสิบบาท สำหรับคนที่ทานคนเดียวหรือสองคนได้นะคะ แบบเน้นทานแบบเบา นี่ ฉ่ำๆกันเลยนะคะ จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่แมงดาชุดเล็กนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาก็คือสาสี่สามไข่เนาะสามไข่บวกม่อนบวกกั้งสุก ปลาร้า มารอประจวบนี่คิวที่เท่าไหร่ ได้กินเลย เออหนึ่งสองสามเออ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 ดวงเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กัน หรือดวงจะเสียตังค์ให้เจนี่แหละ <laughs> จ้ะลูกค้าไปทานออนละตอนนั้นไปไหนนะคะ on tour เนาะซีคอนศรีนครินทร์นะคะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค เป็นไงบ้างคะแบบแพ็คโอเคไหม ถึง ใช่ไหม มันดีตรงที่ว่ามีลังโฟมไงเรายังไม่ทานเลยก็ได้ลังโฟม
พี่เอาโต๊ะตั้งข้างนอกไปลูก ลูกค้าไม่ต้องมองลูกเขามองหาอยู่
นี่ผักรวม
เอาโต๊ะไปตั้งข้างนอกเลย
เดี๋ยวเมนูแรกเจ๊เปลี่ยนน้ำยำให้ใหม่เจ๊ทำเผ็ดปกติไป <laughs> เดี๋ยวเขาจะแอบซีดซะหน่อยอันล่างนี่เราเผ็ดปกตินะ โอเค ใส่ทุกอย่างไหม ผลไม้รวมได้นะโอเค เดี๋ยวอันนั้นน้องเปิดน้ำยำนะลูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำยำใส่ให้ใหม่ นี่เป็นผลไม้รวมนะคะผักรวมรวมทุกอย่างเลย ชดเชยกับที่ไปรอร้อยกว่าสองชั่วโมงได้นะสองชั่วโมง อ๋อก็ประมาณสิบโมงอุ้ยหลายสี่ชั่วโมงได้อยู่นะ <laughs> อึดมากรอบหน้าไปเดี๋ยวเจ๊ไปเจ๊ไปศาลายาไปรออีกรอบนะลูกนะ
ศาลายาเหรอ
เซ็นทรัลเซ็นทรัลศาลายาวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสอง <laughs> ต้องไปนอนนครถมแล้วนะทีนี้นะอืม ถ้าจะให้เป็นแต่เช้าคงไม่ทันเพื่อนอ่ะ เออขนาดอยู่ใกล้ซีคอนยังได้คิวร้อยกว่าเลยเนาะ <laughs> ทำไมเออแถวยาวจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ทันเขาแล้ว บางคนนี่เขาวิ่งมาเลยนะวิ่งแบบจดใจจดจะจ่อว่าอยู่ตรงไหน
บางคนก็แอบเข้าไป
บางคนก็แอบเข้าไปรอก่อนแล้วอะ
ประตูพนักงานไง
ตรงนี้มีกั้งสุกด้วย
มาเพื่อนนะเจ๊หนึ่ง
นี่ไข่นะคะ อืมไข่จริงๆนะไม่ได้หลอกลวง
เอาเอาไข่ไปยัดป่ะ
ไม่ยัดก็ยัดจะไปนั่งยัดยังไงนะ <laughs> คงจะมีเวลาเนอะ <laughs> นี่ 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 สามไข่เลยนะคะแล้วก็บวกแซลมอนอีก อืม นี่ แซลมอนนะจ๊ะอีกหนึ่งเซต
วันนี้มันปกติเนาะแปลกๆไงเนาะ
อืม
มีแต่เมนูใหญ่นะ ทางออกปะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ อยากกิน
อยากกิน
อึ๊บ อืมเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
กับเมนูกั้งสุกนะคะบวกสามไข่นะคะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะบวกแซลมอนผลไม้รวมจ้า บวกผักรวมด้วยเลย จ้ะ
ออนไลน์สั่งตามก็ได้เลยนะ
ฉ่ำๆเลย ใช่ค่ะเรียบร้อย
อันนี้เขาคิดเมนูเองเนาะ
ใช่ค่ะอยากกินอะไรก็ใส่ใส่เนาะแต่น้องก็เคยสั่งออนไลน์อยู่นะ
ให้พี่ให้พี่ถ่ายหน่อยอย่าเพิ่ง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 ใส่ผัก
จ้าอ่า
พี่ใส่หน่อย อ่านี่เอาผักออกก่อน
เมนูกั้งกระท้อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กินหลายรอบแล้วนะ
หนึ่งสองสามรอบนี้รอบที่สี่หรือสามสามเนาะรอบที่สามแล้วสั่งออนไลน์ด้วยแล้วก็
ซีคอน
ซีคอนด้วยแล้วก็มาถึงประจวบเลย
ประจวบด้วย
น้องบอกว่าเสี่ยงมาไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ สุ่มๆเดินมา
อยากกินอะไร
บอกให้สั่งข้าวปลานี่แหละ เราไม่แปะสติกเกอร์ไปเรื่อยๆลูกฝาเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยอันนี้ยังไม่ได้แปะเลยนะลูกมีแค่นั้นเองว่างๆก็แปะไป จะได้ไม่ฟุ้งซ่านลูก
ไม่ฟุ้งซ่าน
<laughs>
ไม่มีโทรศัพท์แล้วจะฟุ้งซ่านแล้วตอนนี้
เออ เด็กสมัยใหม่
ไอ้นั่นในฟุ้งซ่านนั่นเขาก็กินขนมไงไม่ฟุ้งซ่านกิน
อ่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าหยุดกินก็จะฟุ้งซ่านทันทีแล้ว สะบัดเสวียง นี่ ฉ่ำๆเลยนะคะกับกั้งสุกกระท้อนนะคะเมนูนี้มีลูกค้าสั่งบ่อยมากเลยค่ะออนไลน์ก็สั่งอันนี้สามร้อยบาทจ้าเรียบร้อยค่ะ
เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
กระท้อนเราจะใช้เป็นกระท้อนห่อนะคะทองกำมะหยี่เนาะเนื้อเปลือกจะนุ่มแล้วก็เม็ดน้อยนะคะเวลายำจะได้ทานเนื้อเปลือกเยอะๆนะจ๊ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เพราะว่าหายไปนานมากเลย แต่น้องชายยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม น้องชายยังอยู่ที่นี่ใช่ไหมเห็นแวบๆอ๋อเหรอ
อ๋อน้องชายอะตอนนี้ไปการไป
ใช่ อ๋อเหรอตอนแรกยังเห็นเขาอยู่แวบๆอยู่
ใช่ใช่ ไปเมื่อวานก่อน
อืม
ไปงานศพ
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกั้งสุกนะคะไข่ปลาไข่แดงนะคะบวกไข่เยี่ยวม้า เอฟ ซี ไม่น้อยเลยเนาะเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นอายุเยอะขึ้นนะ
ใส่ในกระเป๋าลูก
ตัวร่วงไหนตัว เป็นหนุ่มเลยอ่ะลดได้จริงๆนะน้ำหนัก
กินตั้งแต่กี่ขวบแล้วนะ
กินตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
จากร้อยสามสิบตอนนี้เหลือเก้าสิบสาม
เก่งมาก
ก็แม่ค้าจากเท่าไหร่
แม่ค้าตอนนี้เก้าสิบกว่า <laughs> กินตั้งแต่ต้องบอกว่าอ้วนอ้วนกินตั้งแต่ว่าแม่ค้าตัวเล็กอ่ะเออลูกค้าตัวใหญ่กว่าตอนนี้ลูกค้าตัวเล็กกว่าแล้ว
โอ้ยเพิ่งจะลดได้ จะไปฟิตเนส ตั้งแต่พี่หนึ่งขายอะไรนะขายบาร์บีคิว
บาร์บีคิวอ้วนกินทุกอย่างเหมือนกันนะที่เป็นยำมั่งบาร์บีคิวมั่งบาร์บีคิวกินทีหกไม้สิบไม้นะอ้วนอ่ะกินเยอะค่ะเป็น
โอ้โห
เอฟ ซี รุ่นแบบว่าดึกดำบรรพ์จริงๆนะ
บาร์บีคิวเจ๊หนึ่งก็ขายแพงที่สุดในประจวบอะไร
ตอนนี้น้องอยู่มอะไรแล้วอ่ะ
เออจบแล้วค่ะ
จบแล้วเข้ามหา
จบมหก
ไม้ใหญ่มาก
ลัยแล้ว
ต้องไปติวไปติวเข้าเอ่ออเมริกา
อืมไปต่อที่นู่นเลย
ใช่ว่าวันจันทร์จะพาเขาไปโรงเรียน
อืมอ่านี่ของของเขาเลยนะเนี่ยเมนูนี้แสดงว่าเขาดูมานานเหมือนกันน้ำลายไหลตลอด
เขาบอกวันนี้ cheat day หนึ่งวัน
เออ
ไม่ได้
ชีเดย์เออก็ต้องมีบ้างอะนะล่อไปสามไข่เลยเนี่ยสามไข่กั้งไข่ต่างหากนะสี่ไข่
หมุนหน่อยแม่
จ้ะก้ากับกั้งสุกนะคะบวกไข่ปลาบวกไข่แดงบวกไข่เยี่ยวม้านะคะนี่
อ่าเรียบร้อยจ้ะ
ตอนนี้เข้ามหาลัยแล้วเนาะถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เข้ามหาลัยแล้วปีหนึ่งแล้วอ่า
เขาเขาเขาฉีกคิวให้ป่ะครับฉีกคิวไว้ให้
นี่ไงสิบแปดน้องดูที่ในนั้นมีสิบแปดไหมลูกแป๊บนะเดี๋ยวดูให้นะครับ
ตรงนี้ไม่มี
นำมา
เอามาเลยลุง
คิวเบอร์
โอเคครับเจอแล้วเจอแล้ว
ยำอะไรอ่ะ อ๋อมันไม่ได้เอามาให้เพราะมะปรางทำแล้วนี่หมึกไข่แซลมอนหอยแครงไข่แดงเค็มอ่ะอ๋อตรง
ลูกเขารอบคอบ
แล้วน้องให้ยี่สิบเก้าใครไปเปล่าน้องโทรตามอย่างยี่สิบเก้าอ่ะเพิ่งโทรใช่ไหมล่ะแต่เพิ่งโทรก็ยังไม่มีใครมาเอานี่อ่าไข่ปลามาประจวบเหมาะช่วงหน้าไข่กั้งไข่พอดีมันไข่ช่วงหน้าฝนนะสังเกตหลายรอบแล้วจะได้ก็ช่วงนี้แล้วก็หายากด้วยนะเพราะมันมีพายุเรือขึ้นยากนี่จ้า
นี่มาจากกระบี่โตทั้งวี่ทั้งวัน
อืม
หมุนหน่อย
จ้า
cheat day เนาะ
คิดเด <laughs> เรียบร้อยค่ะยี่สิบเก้าลูกกั้งไข่ด้วยนะรอบเนี้ย
อร่อยรอบที่แล้วอร่อย
เออ
ขนาดแช่ไว้หลายวันกินไปกินไปหน่อยนึงแล้วก็แช่ไว้หลายวันอ่ะ
ช่ำๆยังได้อีกไม่หมดวันเดียวใช่ไหมยังไม่หมดวันเดียวใช่ไหมจ้ะ
ชิ้นใหญ่เมื่อกี้หนูเข้าใจใช่ไหม
สามไข่ฉ่ำๆนะคะเผ็ดมากไข่ปูฉ่ำๆใช่ค่ะก็ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้าเผ็ดๆนะดูสีแล้วแซ่บมากจ้ะเรียบร้อยค่ะฉ่ำๆกันเลยนะคะกับน้ำปลาร้า
อันนี้คือสามไข่มาตรฐานร้านนะครับ ไข่ จ้า
จ้ะเมนูต่อไปจ้ะกับเมนูปูม้าสุกกุ้งสุกปลาร้าเผ็ดได้จ้าปูม้าสุกกุ้งสุกนะคะ
วันนี้ดีกว่าทุกอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
ปูม้าสุกกับกุ้งสุกนะคะ
มีแต่ชุดใหญ่ๆนะเนี่ยใหญ่เยอะ
ไม่เอามะม่วงก็คือใส่ข้าวโพดไหลบัว
ผักรวมก็มีนะเจ๊หนึ่งนะแต่ว่ากระท้อนต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่มตังค์นะ
ใช่ค่ะ มีกระท้อนอย่างเดียวนะคะฉ่ำๆกันเลยนะคะจ้ะด้านหลังเลยค่ะรับของด้านหลังเลยจ้ะ
น้องพี่มาแล้วลูก น้องอันนี้ถือว่าเป็นเมนูสุกใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะสแกนด้านบนได้นะคะลูก
ครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
พริกเจ๊หนึ่งก็ใช้พริกป่นปั่นละเอียดนะครับสีจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะบอกว่าเอ๊ะทำไมสีมันเหมือนพริกญี่ปุ่นไม่ใช่นะ
ก็คือมันจะเก็บไว้ได้นานเนาะ
ใช่ค่ะ
คือสองสามวันก็ไม่เหม็นโอนะครับพริกเนี่ย
ใช่ค่ะสามารถน้ำยำก็คือสามารถไม่เซ็งอะนะคะเอาง่ายๆสามารถเอาอย่างอื่นมาผสมยำได้อีกนะคะถ้าน้ำยำเหลือจ้ะเมนูต่อไปจ้า
ครับ จ้า ต่อไปเจ๊หนึ่ง
ยำกระท้อนผลไม้รวมปลากรอบจ้าอันนี้เผ็ดน้อยนะ
ก็ต่อด้วยยำไข่แมงดาหรือไหม
ใช่แล้วก็ยำไข่แมงดาไม่เผ็ดคือก้นหม้อใช่ไหมหรือว่าเผ็ดน้อย น่ากินนะเมนูเนี้ย
ฮะ
กระท้อนบวกผลไม้รวมแล้วก็ใส่ประกอบนะคะแบบง่ายๆค่ะ อยากจะทานแบบง่ายๆแต่ประกอบนี่เราให้แยกไปเนาะเพราะว่าใช่ค่ะ
เพื่อสุขภาพใช่ไหม
ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้กินใหญ่เลยเนี่ย แต่กินได้ก็อร่อยนะคะเมนูนี้ ฉ่ำๆกันเลย ฉ่ำๆนะคะ เกอร์ อ่าประกอบก็แยกไปให้ให้ลูกค้าไปใส่เองนะจ๊ะ อ่า ของน้ายันเนี่ยลูก ร้อยห้าสิบบาทของน้ายัน ให้ยันแหละ <laughs> ให้ยันแหละ อันนี้เป็นยำไข่แมงดาชุดเล็กนะคะนี่ เผ็ดน้อย
น่ารักน่ารัก
<laughs> เผ็ดพอกระจุ๋มกระจิ๋ม เรียบร้อยค่ะ
จ้ะ นี่เมนูผลไม้รวมนะครับ
ใช่ค่ะ
จ้า ปิดด้วยนะครับ
มาปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะสี่ไข่ไม่ลานะคะ
สี่ไข่ไม่ปลาร้าจ้ะ
ใช่จ้าก็มีหมึกไข่เลยจ้า
มีหมึกไข่จ้ะ ทำแบบในคลิปเขามั่งให้หมึกไข่จ้ะใส่หมึกลงไปเหรอ
<laughs> หมึกจ้า อันนี้กล่องค่ะต้องบอกเนี้ย <laughs> สักครู่นะคะ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวผักรวม
ใส่ข้าวโพดลงไป
ไหลบัวลงไปค่ะมะม่วงลงไปจ้าหอมแดงจ้า แครอทจ้า เทลงไปจ้า นี่คือไข่แมงดาจ้า ต้องทำได้นี้ด้วย
ช่องไหนวะ ฮะช่องไหน
ไม่บอก อันนี้ไข่ปลาจ้าใส่ลงไป ลูกค้าบอกจะติ้งตอง แล้วก็ไข่ปูค่ะนี่เรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่จ้าสำหรับคลิปนี้เจ๊หนึ่งก็ฝากไว้สำหรับช่อง YouTube นะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากและ TikTok เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ มีกระปุกลูก เดี๋ยวจะให้ปลาร้าอยู่เรื่อยเลย ทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวรับของด้านบนขวามือเจ๊เลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนขวามือ กุ้งสด นี่กุ้งสุกค่ะ กุ้งสดค่ะนี่คือกุ้งชูโทนนะคะ โอเลค่ะ
ตะกี้เราบอกว่าปิด เมนูนั้นไม่ใช่เหรอ
เออให้ดูตอนให้ดูตอนก่อน
เห็นนะ <laughs>
ให้จุใจ
ก็อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบถึง สิบสอง สิงหานี้เจอกันที่เซ็นทรัลศาลายานะครับ
เอาไปนะ